ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มารถนี่บ้านโพชัย กดไลค์กดแชร์ติดตามแม่เด้อค่ะเด้อคณะรุ้งฟ้าดาวสยามค่ะ มาบาดนี้พ่อเอ้ยพ่อ ลูกนะมาถึงแล้วบ้านพ่อใหญ่อบต ลูกมาขอเจ้าเฮือนแน่เด้อบิดาเจ้า ลูกนะมาแต่เจ้าจนถึงบ่ายบ่ทันเห็น ได้ยินเสียงอาแฮมพ่อเอ๋ยลูกมา แล้ว ลูกมาตามคำมันดาเจ้า ลูกมาถามเรื่องเก่าเก่า เรื่องแต่โกกนอแต่เขา คงจำได้ อีพ่อเอ้ยช่วยเรื่องเรื่อง โอ้ยโอ้ยเด้ นอ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ด้วยค่ะ